ได้ข่าวมานะคะว่า Honda กับ Nissan นะ จะจับมือกันผนึกกำลังกันสู้กับรถจีนนะคะ ก็มาตามดูกันว่าปีนี้จะมีความคืบหน้าอะไรกันบ้างเนาะเนื่องด้วยเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ย มันมี feedback กับการผลิตรถไฟฟ้าของจีนนะ เพราะฉะนั้นรถสันดาปรถน้ำมันพวกนี้ก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรกันนะ เห็นจะอ่านข่าวนะมิตซูเขาบอกว่าเขาไม่ไปร่วมกันในสงครามลดราคาหรอกเพราะว่า เอ่อเพราะรถไฟฟ้าเนี่ยมันมาไวไปไวเนาะอ่ะง่ายๆรถจีนอย่างเช่น เอ็ม จี ตอนนี้รถกระบะเห็นไหมราคาลงไปทีสามสี่แสนนะเพราะนะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นเจี๊ยบจะแนะนำว่าซื้อรถญี่ปุ่นก่อน ที่มันอยู่มานานแล้วยังไงเราก็ไว้ใจได้นะคะ ราคามันก็ไม่ไปไหนเนาะ วันนี้เจี๊ยบก็ถึงคิวเอา นิสสัน NAVARA NP สามร้อยก็เป็นรถแบรนด์รองอีกแล้วนะคะ รถแบรนด์รองที่ราคาออกห้างก็หลายตังค์อ่ะเจ็ดแปดแสน แต่พอพอเออพอมาราคามาขายนี่ก็ลงมากตัวสูงเหลือสามแสนอะไรเงี้ยนะ นี่เป็นรุ่นนี้ แอบดูลูกน้องตรวจงานด้วยเนาะแล้วก็มาดูรถตอนที่กำลังชงนะคะ ตัวนี้เป็นอ่า NAVARA NP สามร้อยนะคะ ตัวถังทำมาสวยเลยนะ อุปกรณ์อุปกรณ์นี่คือเรียกว่าสวยเหล็กเลยเขาก็แข็งดีนะ เนี่ยแกะขึ้นมาก็คือ กันชนกับตัวถังเนี่ยค่อนข้างห่างกันนะ ความ safety อ่ะมันจะเยอะนิสสันต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นนี่ถือว่าเป็นแบรนด์ที่แบบคนนิยมนะคะ ดู ดูช่วงกันชนกับคานเห็นไหมค่อนข้างแบบ ซับแรงกระแทกได้ดีนะคะ ห่างทีเดียว เพราะฉะนั้นน่ะหม้อนงหม้อน้ำหม้อแอร์อะไรพวกนี้ก็จะห่างเยอะ ตัวนี้ไฟก็จะเป็นตัว daytime แล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟตัดหมอกด้วย ตัวเนี้ยตัวนี้เป็น Calibre ปีสิบแปดสีขาว คันนี้ลูกค้ามากับแม็ก ที อี แล้ว หยอดแดงนะคะน็อตแดงนะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี จี เอส Turbo ดี ดี ไอ หัวฉีด common rail น็อตเนิร์ดไม่ขยับเช่นเคย รถของเราทุกคันเราจะให้ One Two Car Inspection มาตรวจสภาพออกหนังสือรับรองให้นะคะ เพราะว่ามันมีผลต่อการจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวนี้ ไฟแนนซ์เนี่ยเขาเห็นรถยึดรถถูกมันเยอะมันมีหลายเกรด ถ้าบางทีบางคนมันเอารถชนรถคว่ำมาขายเงี้ย ตัวลูกค้าก็ไม่รู้เรื่องนะคะ ไฟแนนซ์ก็เลย เอ่อขอหนังสือเอกตรวจสภาพ One Two Car Inspection เพื่อเป็นการยืนยันว่า รถไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ยอดจัดก็ฟรีดาวน์ได้นะคะเต็นท์ของเราก็จะเน้นเอารถสวยมาขายนะ คือจะเห็นนาวาร่าเนี่ย ภายในนี่เรียกว่าทำดีอ่ะทำดีจริงๆ ดูดิ คานกี่ชิ้นอ่ะ คานหลังคานี่คือ บางยี่ห้อนะคะ เป็นเส้นตรงยาวๆ แต่เนี่ยเห็นไหมเขาจะใส่เหล็กเสริมนะคะ หลายเส้นมากอ่ะสี่ประตูนี่กี่เส้นอ่ะคานข้างหลังคานนี่หลายเส้นมากนะ ดู เรียกว่า Safety ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ พวกเหล็กเหล็กพวกนี้นะ อาจจะให้ดูโครงสร้างข้างในนะ จะกำลังถอดทำความสะอาดนะคะ ตัวนี้เป็น อ่า รู้สึกจะเป็น Push Start ด้วยนะ ตัว E Push Start เกียร์ธรรมดา มีจงมีจอด้วย รถสวย สวยมากค่ะ ไม่น้ำท่วมแน่นอนนี่ เพราะว่าเนี่ยเปิดให้ดูซี่โครงกันเลยเนาะ เหมือนกำลังแบบผ่าตัดแล้วแหวะท้องให้ดู นี่ดูสิ ฉันไม่เคยแบบตัดอะไรออกไปนะ ยังมีครบทุกส่วนอะไรอย่างเงี้ย ฉันไม่เคยศัลยกรรมใดๆนะนะคะ สีแบบสวยๆเงาๆนะคะ สีเดิมๆเนี่ยดู เม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ด สวยมากคันนี้ น็อตเนิร์ดเดิมหมดนะคะ เราให้วันทุกคา inspection มาตรวจสภาพนะคะ เป็น Caliber สี่ประตูสีขาว ชอบนิสสันตรงที่ตรงเนี้ย วางแก้วกาแฟได้นะ เป็นรถที่นั่งท้ายได้ ชอบค่ะ ตัวนี้เป็นตัวสูง น่าใช้ทีเดียว แบรนด์รองราคาพิเศษ ขายกันสามแสนต้นๆเองนะ คันนี้ผ่อนก็ไม่แพง ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะ รถสวยๆเลย เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย รถสันดาปจะว่ายังไงมันก็ยังอยู่ในตลาดประเทศไทยเราอยู่แหละนะคะ ราคาก็ปรับตามราคาขึ้นลงเนาะ อ่ะ ตอนนี้ราคาเขาได้ข่าวว่ามันขึ้น แต่เจ๊ก็ไม่ได้ขายขึ้นนะ เจ๊ก็ขายเนี่ยแหละ กำไรไม่ได้เยอะแยะอะไร เอาขายไวๆ เต็นท์เราไม่ได้เต็นท์ใหญ่อะไรเนาะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆพิจารณานะ คันนี้ก็ขอบอกสเปคเลยค่ะนิดนึง เป็น เอ็น พี สามร้อย เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ มี Airbag มี เอ บี เอส ราคา สามสามแปด นะคะ ผ่อน หกพัน กว่าบาท ปี สิบแปด ใครที่หารถสวยๆนะคะ ไว้ใช้งานก็ทักถามได้ คันนี้สวยแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ลูกน้องเจ๊ก็ทำความสะอาดเรียกว่าทุกซอกทุกมุมทุกเม็ดอะเรียกว่าสวยแน่นอนนะ เดี๋ยวรถเสร็จแล้ว เดี๋ยวคงได้ถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง บอกเป็นผ้าสักอ่าสักหลาดนะกำมะหยี่เนี่ยผักสักหลาดซักแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่ะโอเคค่ะทำงานต่อได้เลย ลูกน้องปิดเสียงดูดฝุ่นให้ ให้จะให้ดูก่อนเนาะว่า นี่สวยๆน็อตน็อตไม่ขยับนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆ